พร้อมกันหรือยังคะกับงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานแฟร์ประจำปีจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร เที่ยวสนุกสุขใจแล้วก็ได้กุศลด้วยค่ะ
มาร่วมงานแล้วนะคะ ก็อย่าพลาดแวะบูธของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ปีนี้เราตั้งอยู่โซนส่วนราชการ ตรงข้ามจุดปฐมพยาบาลของสภากาชาดไทยค่ะ
ใครเป็นสายช็อปสายกิน เรามีสินค้าคุณภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ผลิตภัณฑ์สุขภาพจากองค์การเภสัชกรรม และสินค้าโอท็อปของดีเมืองนครปฐมค่ะ รับรองว่าทั้งหมดจัดมาให้ในราคาพิเศษค่ะ
ส่วนสายรักสุขภาพก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ เรายกทีมแพทย์จากสถาบันเชี่ยวชาญของกรมการแพทย์หมุนเวียนกันมาให้คำปรึกษาบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม หรือจะตรวจสุขภาพกับแพทย์แผนไทยเราก็มีนะคะ ช่วง สิบสามถึงสิบแปด ธันวาคม ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นไปเลยค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกิจกรรมช้อนไข่ค่ะ เพียงแค่ควักกระเป๋า ยี่สิบ บาทนะคะ รับรองว่าได้ของรางวัลคุ้มค่าติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอนค่ะ
ส่วนสายบุญลุ้นโชคนะคะ ที่ซื้อสลากกาชาดของกระทรวงสาธารณสุขไว้เนี่ย ก็มาร่วมลุ้นรางวัลกันได้ค่ะ งานนี้มีของรางวัลทั้งรถยนต์โตโยต้าสร้อยคอทองคำกำหนดออกสลากเนี่ย สิบแปด ธันวาคม ณ เวทีกลางสวนลุมพินีนะคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางมาร่วมงาน กระทรวงสาธารณสุขยังมีให้ช็อปสินค้าผ่านร้านกาชาดออนไลน์ค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม ค่ะ สินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ เพียบเลยค่ะ
อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมดีๆ ที่บูธกระทรวงสาธารณสุขเตรียมไว้ให้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ แล้วมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ
ไปไปร่วมงานกันดีกว่าเตรียมตัว
พี่ยูเราต้องไปช็อปแล้วแหละไม่ไหวแล้ว เราต้องไปแล้วเนี่ย
เผื่อจะเจอบุพเพสันนิวาสในงานไงส้ม
เออเจอสักคนในนี้สักทีเถอะ